คือเจ้มัดมือแล้วหนูปิดปาก เจ้มึงเจียมกันนะ นะแล้วคนที่จะโดนมัดมือคือพี่จียอนค่ะแล้วคนที่โดนปิดปากคือบูม
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำข้าวผัดกิมจีนะคะเปิดเตาก่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ อ๋อโอเคโอเคโอเคใส่น้ำมันใส่น้ำมัน <laughs> ใส่น้ำมันอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ ค่ะ ว้าย จะทอดหรือไง แล้วก็ใส่อันนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่ง แล้วก็ผัดอันนี้คือเทคนิคการทำข้าวผัดกิมจิแบบต้นตำรับของคนเกาหลีนะคะเพราะว่า จียอนชอบใส่ต้นหอมแล้วก็ผัดกับน้ำมันก่อนเพื่อที่จะให้มันหอม ใส่ประมาณ 1/3 1/3สรุปแล้วข้าวผัดกิมจิพังแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งแบบถ้าเป็นช้อนอันนั้นอ่ะก็ครึ่งช้อนครึ่งช้อน โอเค ผัดค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ใช่ พอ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  พอ ผัดให้ทั่วค่ะผัดให้ทั่ว ผัดให้ทั่วค่ะใช่ค่ะ ผัดดีๆได้ไหมคะ <laughs> ใส่ข้าวค่ะครึ่งใส่หมดเลยเหรอ แล้วแต่ละกัน ผัดค่ะผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้มันแบบเข้ากันกับข้าวก่อน
อืม อืม
ต้องผัดเรื่อยๆผัดก่อนผัดก่อนผัดไปเรื่อยๆ
อืม อืม
อันนี้เอาไว้แต่งเรือเอาไว้แต่งด้วยแต่ว่าใส่ ประมาณหนึ่งก่อนประมาณหนึ่ง
อืม
คือเอาจริงๆบูม พูดเถอะรำคาญมาก รำคาญมาก <laughs> รำคาญมาก
ยังไงต่อล่ะแม่
แล้วก็ใส่ตรงนี้ให้มันแบบสวยๆ
อ่ะ กินแล้วนะ
ใส่ ใส่ค่ะ
ได้ค่ะ
ให้มันสวยงามแล้วก็กดกดกดนิดนึงแล้วก็ต่อไปคุณต้องทอดไข่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวหนูจะทอดไข่นะ เอาเจ้ตีไข่ยังไง
ใส่น้ำมันหน่อยๆนะ
เอาเดี๋ยว
ไม่ต้องเยอะ
แล้วไข่ตียังไง พอยัง
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ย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  อุ้ย ว้าว ดูสิว่าเดี๋ยวฉันแกะเชือกให้เจ๊นะเจ๊จะได้แต่งจานสวยๆอุ้ยเชือกรัดเจ็บไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เจ็บไหม
ได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไร
เอ้ยไม่ถามเป็นมารยาทเฉยๆ
คือเพื่ออะไรอะเพื่ออะไรอะไม่เข้าใจเลยเพื่ออะไร อืม
ปุ๊บ ว้าวหนูทอดไข่เป็นว่ะทำไงต่อ
มันง่ายสุด
มันทำไงต่อ
มันก็แค่อย่างนั้นแหละ
แล้วจะกลับยังไง
ไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวจะสุกเอง
ว่าเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ไข่ประเทศอะไรอะเกาหลีเหรอ
ว้ายว้ายว้ายมันติด
เจ๊ ไม่ ว้าวมันทำไมโอ้ย my god น้ำมันนะเจ๊
มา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  อยู่นั่นไป
อุ้ยไม่ใช่อยากชิมอ่ะ อุ้ยมันว้าวมากเลยอะเจ๊
มันวาวอะไรวะ
ก็ไข่ไง
ทอดไข่ดาว วาวอะไร
คือมันตื่นเต้นไงตื่นเต้นอะอุ้ยแบบอุ้ย
อ่า
เจ๊เป็นคนอะ
มันจะใส่ยังไง
เจ๊ทำอย่างมาสเตอร์เชฟได้ป่ะโยนเหนียวปุ๊บแล้วหนูรับ
อ๋อเหรอได้เหรอ
คุณแม่น้ำมันอะแม่น้ำมันอะ
มึงลำนะ
มาใส่ไป ว้าว
เฮ้ยแต่แบบอร่อยนะแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ
มันดูดีมากเลยอะ ไม่คิดไม่ฝันว่าเจ๊เป็นคนชอบทำกับข้าวด้วย
ชอบชอบชอบทำชอบทำ
ชอบเก็บไหม
ชอบเก็บอะไรอ่ะ
เก็บหมายถึงว่า
จริงๆไม่ค่อยชอบแต่ว่ามันต้องทำอ่ะเอาจริงๆชอบทำมากกว่าเก็บ
ทำ แต่เจ๊ไม่ชอบเก็บใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวให้แบบช่วยช่วยกันเก็บ
<laughs> และอาหารที่แบบรู้สึกถนัดที่สุดอ่ะพี่ยอนปกติอะทำอาหารอะไรคะหมายถึงว่าทำอาหาร
ถ้ามาอาหารเกาหลีซึ่งจริงๆเป็นข้าวผัดกิมจิเนี่ยก็คือแบบเป็นของโปรดของจีเลยเพราะว่ามันทำง่ายด้วยแล้วก็คือแบบ ใส่อะไรก็อร่อยอ่ะถ้ามีกิมจิอย่างเดียวนะ
เคยทำกิมจิกินปะ
ตอนที่แม่อยู่อ่ะทำแต่ว่าพอแบบคุณแม่แบบไม่อยู่แล้วก็คือแบบทำไม่ไหวเพราะว่ามันขั้นตอนมาเยอะ
อื
ใช่
ม
จบแล้วค่ะ
โอ้ยเสร็จแล้วเย้
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.